จับขึ้นมาเลย เอาไปซักวาง ไม่ต้องเอาไปแกะก็ได้ นี่ นี่เราก็จับกระดาษไปแผ่นนึง นี่ใส่เลย แล้วก็ดึงผมลูกค้าให้สุดเลย
ดึงให้ตึง
ปลาย
แล้วก็ม้วน
จะหัก นี่เก็บผมให้เรียบร้อย
ม้วนให้แน่น
ไม่เป็นไร นี่ขึ้นอยู่กับ
โอเค
นี่ผมลูกค้าไม่เท่ากัน ไม่ต้องเอาไปจำโคนดัดวอลลุ่ม มาต่อเลยเนาะ
ม้วนไปเลย ไปเลย ม้วนไปเลย ดึงให้มันตึง โอเค ไม่ต้องไปซีเรียสกับไอ้ยางนั่นเด้อ ม้วนไปก่อน และก่อนที่เราจะลงน้ำยาเบอร์ 1 นะครับ โอเค ห่อไว้แบบนี้ น้ำยาเบอร์ 1 ลงเลยครับ โอเค หยอดเลย โอเค หยอดให้ทั่วให้ชุ่มเลยนะครับ โอเค พอเราลงน้ำยาเสร็จปุ๊บ วิธีห่อผ้านะครับ ดู พับซ้ายลงขวาด้านหลัง พับด้านหน้า โอเค ก็จะได้ประมาณนี้ครับ ทางหน่อยครับ ทำมือเลียนแบบหวีเสยไปแบบนี้ ทำมือเลียนแบบหวีเสยไป นั่นแหละครับ แบ่งขอบด้วย แบ่งขอบ 60-40 หน่อย อย่างนี้ ดัดวอลลุ่มนะครับ นี่เลย นี่คือผลงานของนักเรียนนะ โอเค ไปดูอีกคนครับ